สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 มิถุนายน 2568 นะครับ มาดูสถานการณ์ของ SET นะครับในช่วงบ่ายนะครับ SET บวกอยู่ 2.31 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,137.55 จุดนะครับMAI ก็บวกอยู่ 1.07 จุดนะครับ อยู่ที่ 239.96 จุดนะครับ ยังคง sideway up ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าในสัญญาณของเซตนั้นเราต้องไปดูก่อนนะครับว่าเซตตอนนี้มีสัญญาณบวกหรือยังนะครับ ว่ามันจะขึ้นนี้ขึ้นนานหรือยังนะครับ พอเราเข้าไปดูนะครับจะเห็นว่านะครับ กรอบ Linear Regression ยังคง sideway down นะครับ ทิศทางของราคายังคงบอกว่าราคายังคงจะต้อง sideway down ลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราดูจากแนวโน้มนะครับว่าจะเห็นว่าแนวโน้มของเขานั้น sideway down แล้วก็ต่ำกว่าเส้น 200 วันนะครับ เมื่อ sideway down แล้วต่ำกว่า 200 วัน แล้วทำไมเขาดีดกลับขึ้นมาล่ะครับ ก็เพราะว่ามี volume เข้ามากนะครับ เป็น volume ซื้อส่วนใหญ่เป็นแท่งเทียนสีเขียวในวันนี้นะครับ โดยมี volume เพียง 6.49 billion นะครับ บอไม้ไม้นะครับ คือ billion นะครับ ก็ RSI ก็ sideway เป็นข้างนะครับ MACD ก็ชี้ลงต่ำกว่าเส้น Signal แล้วก็ต่ำกว่าเส้น zero อยู่นะครับ ยังยืนยันว่าเป็นขาลงอยู่นะครับ แม้ว่า OV จะ sideway up ขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคานั้นยังคง sideway down นะครับ ยังมีโอกาสลงต่อ เพราะว่า parabolic SAR นะครับ คือจุดไข่ปลาเล็กๆเนี่ยยืนเหนือเส้น ยืนเหนือราคานะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ยังเป็นจังหวะ side ค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ก็ถ้าเกิดขึ้นตอนนี้ท่านต้อง ตัดสินใจ cut loss นะครับ คือขาย ถ้าหากว่าลงก็เข้าช้อน แต่ว่า ราคายังคงเป็นจังหวะ sideway down อีกประมาณสัก 1 เดือนนะครับ ราคายังคงลงนะครับ ก็จะลงมาต่ำกว่า แต่ว่าจังหวะอันนี้เป็นจังหวะแนวโน้มที่ดีตรงไหนนะครับ เดิมทีนะครับกรอบ Bollinger Band นะครับ เขาจะต่ำกว่า 1,100 มาที่ 950 นะครับ แต่ตอนนี้ราคาค่อยๆ sideway up ขึ้นมา ก็เหมือนกับว่ามันกำลังจะค่อยๆ กลับตัวขึ้นไป พอจะเข้าใจใช่ไหมครับว่า ตัวกรอบ linear regression ถ้ามันจะค่อยๆกลับตัวขึ้นไป จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป ซึ่งหมดขาลงนั่นเอง แต่ว่าถ้าดูจากตรงนี้สงสัยจะมีแนวโน้มอีกไกลอีกนานนะครับ ราคายังคง sideway down นะครับ แต่ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้นะครับ เรามาดูกันที่ Top Money In แล้วกันนะครับ Top Money In วันนี้ SCB นะครับ SCB นะครับ หรือยานแม่นะครับ วันนี้บวกขึ้นไป 3 บาทนะครับ โดยมี Money In เข้ามานะครับที่ 361.50 million นะครับ ทำให้นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมายังลบอยู่ 1.23% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 0.41% แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 1.27% นะครับ PE อยู่ที่ 8.72 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 8.92% มี EPS ก็คือกำไรสุทธิอยู่ที่ 3.71 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 8 บาท 44 สตางค์นะครับ แล้วเราจะไปดูจังหวะของ SCB ก็ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นและดีดกลับขึ้นมา ยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band หมายความว่าอะไรครับ 3 บาทนะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ คือสามารถพุ่งพ้นขึ้นมาผ่านเส้น200วันขึ้นมาได้ สามารถยืนเหนือเส้น200วันขึ้นไปได้ แสดงว่าเป็นจังหวะขาขึ้นโดย volume ชี้เข้านะครับ เป็น volume ซื้อส่วนใหญ่ที่ 9.49 million RSI ชี้ขึ้นอยู่ที่ 52 นะครับ ก็คือเลยเส้น 50 ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอันงดงาม MACD ยืนยันขาขึ้นด้วยกำลังจะ sideway ขึ้นไปยืนบนเส้น zero นะครับ เป็นแม้ว่ายังคงเป็นจังหวะต่ำกว่าเส้น zero ก็ตามแต่ยังเป็นจังหวะขาขึ้น ยืนยันด้วย OBV sideway เป็นจังหวะขาขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไป ก็จะทำกำไรตั้งแต่ปัจจุบันนี้ที่ราคา 120 บาทขึ้นไปที่นะครับสูงสุดนี่ประมาณสัก 122 ถึง 124 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองเก็งกำไรต่อไปนะครับอดทนถือต่อไปนะครับสำหรับตัวนี้แต่ว่าถ้าเซ็ตย่อตัวนี้จะย่ออาจจะย่อหรือจะไปต่อก็ได้มันอยู่ที่ นักลงทุนจะเอาเงินเข้าเท่าไหร่นะครับนี่คือ SCB นะครับ มาที่ 2 ก็คือ KBank นะครับ KBank ยังคงบวกขึ้นมานะครับบวกขึ้นมา 0.50 สตางค์ราคาอยู่ที่ 155.50 บาทนะครับ3เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 4.71% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาลบไป 5.76% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 0.97% นะครับ PE อยู่ที่ 7.15 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 7.74% มี EPS อยู่ที่ 5.67 สตางค์ต่อหุ้น แล้วเคยมีการปันผลที่2บาท50 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับกราฟของ KBank ก็ค่อยๆทำกำไรขึ้นไปเช่นกัน เพราะสามารถยืนเหนือเส้น200วันมาได้นะครับ เส้น200วันอยู่ที่ 154.06 นะครับ แต่ปัจจุบัน ราคาที่ 155.50 ก็คือยังไม่ผ่านพ้นนะครับ คือเอาผ่านพ้นแล้วนะครับ เพราะว่า เส้น200วันอยู่ที่ 154 ส่วนราคาปัจจุบันที่ 155.50 นะครับ ก็คือเพิ่งพ้นผ่านเส้น200วันขึ้นไป แล้วก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปเหนือเส้นกึ่งกลาง linear regression แล้วก็จะขึ้นไปที่กึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ก็ค่อยๆติดตามกันต่อไปโดยนะครับ มี volume ซื้อเข้ามานะครับ มี volume ส่วนใหญ่ซื้อเข้ามาที่ 6.8 million นะครับ RSI Sideway ด้านข้างอยู่ที่ 42 นะครับ แล้วก็ MACD ยังต่ำกว่าเส้น Zero ต่ำกว่าเส้น Signal Sideway ด้านข้างนะครับ OBV ก็ Sideway ด้านข้างเช่นเดียวกัน ตัวนี้ถ้าอดทน ฝืน เก็งกำไรต่อไปก็อดทนต่อไปได้นะครับ เพราะว่าราคายืนเหนือเส้น2ร้อยวันขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเด้งตรงเส้น2ร้อยวัน คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาลงมาชนเส้น2ร้อยวันก็จะดีดกลับขึ้นไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นเก็งกำไรต่อไปอย่างงดงามนะครับสำหรับ KBank นะครับ มาที่ตัวที่ 3 นะครับนั่นคือ BBL นะครับ วันนี้มีแต่แบงค์ทั้งนั้นเลยนะครับ แบงค์ตัวที่ 3 ก็คือ BBL นะครับ ราคาบวกขึ้นมา 0.50 สตางค์อยู่ที่ 140.50 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 4% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป 0.71%นะครับ PE อยู่ที่ 5.65 เท่านะครับ มี yield ที่ 6.07%มี EPS ที่ 6.61 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 6.50 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของ BBL นะครับ ราคายังคงต่ำกว่าเส้น2ร้อยวันนะครับ เป็นตัวเดียวของตัวแบงค์นะครับที่ราคาต่ำกว่าเส้น2ร้อยวัน แต่ว่าราคากำลังพยายามที่จะยืนเหนือเส้นBollinger Band ไอ้เส้น เรียกว่าเส้นไข่ปลาเส้น parabolic นะครับ แล้วก็ราคายืนเหนือกึ่งกลาง linear regression ขึ้นไปนะครับ ราคาเข้าใจว่าจะขึ้นไปที่เส้น2ร้อยวันที่ราคา 148.17 million นะครับ แต่ว่าราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป โดยตอนนี้เริ่มต้นที่ 140.50 สตางค์นะครับ แต่ว่านะครับ volume เป็น volume ขายส่วนใหญ่นะครับ เป็นแท่งสีแดงอยู่ที่ 4.24 million นะครับ ก็ยังคงต้องชะลอดูนะครับ เพราะราคายังคง sideway ออกด้านข้าง จะเห็นได้จาก RSI sideway ถึง sideway up ไปที่ 43.03 million นะครับ ส่วน MACD ยังคง sideway ต่ำกว่าเส้น zero ต่ำกว่าเส้น Signal นะครับ sideway เป็นข้าง ยังยืนยันว่าเป็นขาลงนะครับ แต่ว่าลงเล็กๆน้อยๆมีโอกาสที่ดีดกลับขึ้นไป โดยเห็นได้จาก OBV จะ sideway up ขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ยังคงต้องเสี่ยงแล้วก็อดทนต่อไปนะครับสำหรับ BBL นะครับ มาที่ตัวที่ 4 ของวันนี้ก็คือ KTB นะครับเป็น sector แบงค์ทั้งสิ้น รู้สึกว่านักลงทุนจะนำเม็ดเงินเข้ามาใน 4 ตัวนี้นะครับ ตัวแรกนำเม็ดเงินเข้าไป 364 ตัวที่ 2 297 ตัวที่ 3 156 ตัวที่ 4 107 นะครับ million นะครับ โดยนะครับบวกขึ้นไป 0.10 สตางค์นะครับสำหรับ KTB นะครับ ราคาอยู่ที่ 22.20 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 0.4% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1.33% 1 เดือนที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ PE อยู่ที่ 6.95 เท่านะครับ มี yield ที่ 6.99%มี EPS ที่ 0.84 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 1.55 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟของเขานะครับ กราฟยืนเหนือกว่าเส้น2ร้อยวันได้หรือยังนะครับ ดูจากแนวโน้มก็สามารถยืนเหนือเส้น2ร้อยวันได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เส้น2ร้อยวันอยู่ที่ 20 21.52 สตางค์นะครับ แต่ว่าปัจจุบันราคาปิดอยู่ที่ 22.20 บาท นั่นเองก็เลยขึ้นไป 1 บาทนะครับ ฉะนั้นจังหวะยังคง sideway ไปทางด้านข้าง แล้วก็สามารถที่จะเก็งกำไรได้ต่อแม้ว่ามี parabolic SAR อยู่ด้านบนนะครับ โดย volume เป็น volume ขาย volume ซื้อซะส่วนใหญ่เป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับอยู่ที่ 41.98 million RSI sideway ด้านข้างอยู่ที่ 49.93 เป็นนิมิตหมายดีที่ราคาจะไปเลยเส้น 50 นะครับ ส่วน MACD ก็ยืนอยู่บนเส้น zero ยืนอยู่บนเส้น Signal พอดีพอดีนะครับกำลังจะพุ่งพ้นเส้น zero นะครับก็ลุ้นกันต่อไปยังมีโอกาสเก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับ KTB นะครับแล้วก็ OBV ยังยืนยันว่าเป็นจังหวะขาขึ้น เพราะฉะนั้นราคาจะค่อยๆบวกขึ้นไปเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือตัว Delta นะครับ ตัว Delta นะครับถ้านะครับราคาเซ็ตบวกเกิน 2 บาทนะครับ ถ้า Delta บวกเกิน 2 บาท ราคาของเซ็ตจะเป็นบวก แต่ตอนนี้ราคา Delta ดะต่ำดิ่งอยู่ที่0ลบ0.25 สตางค์นะครับราคาอยู่ที่ 99.25 บาทนะครับ โดยมีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 62.22 million นะครับ ก็ถือว่ายังเข้าน้อยกว่า 5 อันดับ แล้วก็3เดือนที่ผ่านมา Delta ก็บวกไป 28%นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 4.57%นะครับ PE อยู่ที่ 61.69 เท่านะครับ มียิวที่ 0.46 สตางค์ มี EPS ที่ 0.44 และเคยมีการปันผลที่ 0.46 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ จังหวะของ Delta นั้นก็ราคานะครับ พยายามที่จะ พุ่งพ้นเส้น200วันนะครับ แต่ว่าไม่พ้นนะครับ เพราะว่าราคาเส้น200วันอยู่ที่ 112.88 แต่ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 99.25 สตางค์ เพราะนั้นต้องตั้งต่อสู้ต่อไปนะครับ โดยนะครับมีราคาขายส่วนใหญ่ก็คือลงขายขึ้นซื้อนะครับ ราคาอยู่ที่ติดลบนะครับ ราคาขายนะครับส่วนใหญ่ที่ 6.52 million นะครับ ส่วน MACD sideway ขึ้นมายืนอยู่บนเส้น 50 พอดีพอดีนะครับให้ 50.55 จุดนะครับ แล้วก็ ตัว MACD ยังคง sideway ยืนต่ำกว่าเส้น Signal แล้วก็ต่ำกว่าเส้น Zero นิดหน่อยนะครับ sideway ไปทางด้านข้าง เช่นเดียวกับ OBV ชี้ออกด้านข้างเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ ถามว่าเก็งกำไรได้ต่อไปได้หรือเปล่า ก็เก็งกำไรต่อไปได้ แล้วควรที่จะ cut loss ที่เส้นด้านล่างของ Bollinger Band นะครับที่ราคา 90 94 บาทนะครับ 97 บาทนะครับ 97 บาท 94 ก็ได้ครับ 94.33 นะครับ เพราะว่าปัจจุบันอยู่ที่ 99 บาทนั่นเอง ก็ถ้าเกิดต่ำลงมากว่านั้นก็ต้อง cut loss เอาไว้นะครับ ท่านจะอยู่ได้รอดก็ต้องมีวินัยนะครับ ตรงไหนควร cut ตรงไหนควรตัด ตรงไหนควร ทนถือต่อไปนะครับ ถ้าราคาสูงกว่าที่เราตัด cut loss ออกไปนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาดูให้ดีนะครับ นี่คือแนวโน้มที่จะทำให้ท่านลงทุน แล้วก็มีกำไรอย่างชัดเจนนะครับเราก็จะแจ้งจากการที่เรา ได้ดูแนวโน้มของ ราคาของแบงค์นะครับ ก็แบงค์จะเป็นที่นิยม เพราะว่าถ้าราคา มีโอกาสพุ่งขึ้นแบงก์ก็จะขึ้นแรงนะครับ ถ้าราคาย่อลงมาก็จะมีแบงก์บางแบงก์ที่ไม่สามารถ คือสวนกระแสนั่นเองนะครับก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ ขอบพระคุณที่ท่านกรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ